เข้มข้นมากๆแล้วตื่นเต้นยังไม่หาย
ครับ
นะ
วงที่10
มาไกลจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ครับ
เขาชื่อวงว่า PN Sing Band ค่ะจะเป็นยังไงนั้นพบกับ PN Sing Band ค่ะ
PN Sing Band ครับ
Test สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ สวัสดีชาวขอนแก่นทุกคนนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเวทีนี้อีกรอบ ก็มาแนะนำนักดนตรีก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ มือกลองค่ะพี่บูธค่ะ แล้วก็ มือเบสพี่ปิงค่ะ กีตาร์บอลค่ะ แล้วก็ดนตรีที่เคยรู้จักกัน ที่บอกว่าแทรกเข้ามาคือทรัมเป็ตค่ะ แล้วก็ กีตาร์โซโล่พี่แอดค่ะ คีย์บอร์ด เท่ค่ะ ค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนผดุงนารี ชื่อวงมีชื่อว่า PN String Band นะคะ ก็ปลื้มใจมากที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้อีกรอบค่ะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการมาก ๆ ที่ อำนวยให้เราให้มาอยู่จุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาพบกับเพลงแรกเราเลยนะคะ ง่ายเกินไปค่ะ เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าที่ไม่ กลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันก็ได้ไหม ไม่เสียดาย ที่เคยหวงแหน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้าเอาใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วที่ฉันมี เพียงอยากให้เธอเห็นใจ มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพอใจวันนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า ที่ยังไม่พอกลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่างเธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย ที่ไม่เคยหวงแหน เป็นการตอบแทน ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย ที่ไม่เคยหวงแหน เป็นการตอบแทนมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย ที่ไม่เคยหวงแหน เป็นการตอบแทนมันง่ายเกินไปใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เพลงแรกขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เพลงต่อไปนะคะ อาจจะล็อกหน่อย ยาพิษค่ะ คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำสำ คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าในชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวายจะคิดกันไปว่าจริงลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้ายเอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดจริงๆก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนมากมายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน คำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉันรู้ไว้ด้วยว่าความหมายของมันสำคัญแค่ไหน เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวายจะคิดกันไปว่าจริงลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้ายเอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงใจเธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดจริงๆก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนมากมายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน ลองมองหัวใจ ว่าวิมานบนฟ้าแสนไกล ล้วนเต็ม เต็มจากคำของใคร แล้วความจริงอยู่ตรงที่ไหน และ ตองแค่ไหน ทบและถูกไตรตรองแค่ไหน ให้เวลาตัดสินหัวใจเอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยสนไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็อยากคิดสำหรับชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า คำที่ฉันนั้นร้องบอกรักที่ลวงโลก ทำให้ใครของทุกทนคิดของข้ามคน ขอบคุณมากค่ะ